DZEEDSHOP มีไก่ map Fisch เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ดเดสตินี่ก็มี บริการกด game pass ราคาถูก และรับเติม Robux แท้ โปรโมชั่นมีตลอดแถมเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับ นี่กลับมาอยู่เช่นเคยนะครับกับอ่าสโนว์นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ Emote นะครับผมที่มีอยู่ในเกมทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบฟรีนะครับผมแล้วก็แบบที่เสีย Robux ในการซื้อในส่วนของ game pass เนาะเพื่อเพื่อนๆบางคนกำลังแบบมองหาวิธีการใช้ Emote นะครับผมแต่ว่าไม่รู้วิธีการใช้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็วิธีการใช้ Emote นะครับผมให้เปิดไปที่ช่องแชทนะครับผมแล้วก็ทำการพิมพ์ slash e นะครับผมแล้วก็เว้นวรรคนะครับหรือ space bar แหละได้ตามด้วยอ่าชื่อของคำสั่งนะครับ เช่นอย่างผมต้องการในส่วนของท่านั่งนะครับผมหรือท่านอนเราก็จะพิมพ์คำว่า sleep เข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นเนี่ยตัว emote ท่าของมันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าที่เป็นท่าฟรีก่อนเลยนะครับผมก็ผมจะขอเริ่มจาก sit นะครับผมเพราะว่า sit ง่ายสุดแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับท่าน e sit นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสิบท่านะครับผมเริ่มตั้งแต่ท่าที่หนึ่งจนถึงท่าที่สิบเนาะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละท่านะครับผมนี้จะเป็นในส่วนของท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองเนาะท่าที่สามท่าที่สี่ท่าที่ห้าท่าที่หกท่าที่เจ็ดท่าที่แปดท่ารองสุดท้ายนะครับท่าที่เก้าเนาะท่าที่เก้านะครับจะเป็นท่าเป็นท่าซิทท่าเดียวในปัจจุบันนะครับที่มีในส่วนของแอนิเมชันเนาะและท่าที่สิบครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับสำหรับท่านั่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปท่าฟรีท่าอื่นๆกันเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นท่าในส่วนของที่ไม่มีส่วนไม่เกี่ยวข้องกับตัวเลขมากนะครับผมก็จะเริ่มจากทับ e sleep นะครับนอนเนาะเวลานอนก็จะมีหมอนมาให้ด้วยเนาะแบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะต่อไปจะเป็นทับ e ball e Ballin นะครับผมก็คือทับ e อย่างนี้เนาะมันก็จะได้ลูกบาสมานะครับประมาณนี้นะครับต่อไปคือทับ e Bow นะครับหรือกราบไหว้แหละบูชาอะไรประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็คือทับ E Clap นะครับ ตบมือ ต่อไปคือทับ E Crossed นะครับ กอดอกเนาะ ทับ E Facepalm นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปคือ Flex นะครับ เบ่งนะเบ่งกล้าม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นทับ E Handstand นะครับผม ก็คือเราจะยืนแบบ กับหัวเนาะ ทับ E Lean นะครับ เหมาะเอาไว้ใช้กับกำแพงนะครับ เช่นนี่ ผม sample ให้ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างๆกำแพงเนาะ แล้วก็ทับ E Lean เผื่อใครอยากได้เนี่ยเนี่ยที่ถ่ายรูปเท่ๆนะครับเนี่ยสามารถใช้อย่างนี้ได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของทับ E Love นะครับผม รักเนาะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนนอนดูคนที่ชอบอะไรประมาณนั้น ทับ E Yes นะครับผม คือพยักหน้า ทับ E No คือส่ายหน้า ต่อไปก็คือทับ E Pumpkin นะครับผม ก็จะมีเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ทับ E Play นะครับ ขออธิษฐานอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ อันสุดท้ายนะครับผม ในบทหมู่ของฟรีเนาะ ก็คือทับ E Crown นะครับผม มันจะเป็นการแสดงจำนวนปลาที่เราตกไปทั้งหมดในเกมนะครับผม ซึ่งเราสามารถเช็คได้ในที่ status นะครับผม stat ตรงนี้เนาะ เข้าเมนูกด stat เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่า Fisch Caught Total นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าฟรีนะครับในหมวดหมู่แรกเนาะ ต่อไปจะเป็นท่าฟรีในหมวดหมู่ของ Showcase นะครับ เพราะว่ามันใช้อ่า Showcase แล้วตามด้วยหมายเลขเนาะผมเลยขอมัดรวมอยู่ที่ที่เดียวกันเนาะ โดยการจะใช้ Showcase นะครับ เราจำเป็นจะต้องมีปลานะครับ ถือปลาด้วยในมือถึงจะใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งผมจะขอ example ด้วยปลา Aurora Flying Fish นะครับผมเริ่มจากท่าแรกนะครับ Showcase หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการหยิบปลาขึ้นมานะครับ แล้วก็มา โชว์ไว้ในจุดนี้เนาะ ต่อไปคือทับ e showcase สองนะครับ จะเป็นการทำให้ปลามันลอยอยู่เหนือหัวนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ทับ e showcase สามนะครับ จะเป็นการโบกให้เห็นนะครับ ว่าเดี๋ยวปลาเป็นอย่างนี้นะปลากูอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับทับ e showcase สี่นะครับ เอาปลามาวางไว้ข้างหน้านะครับให้มันเป็นอย่างนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่า ฟรีทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมเนาะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ game pass นะครับผม ซึ่งถ้า game pass ปัจจุบันนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับ คือของ Supporter กับ Emote เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเอาจาก Supporter นะครับผม โดยถ้า Supporter นะครับ เมื่อซื้อ Supporter เราจะได้สิทธิ์ในการเข้าถึงทับ e เรนนะครับ เป็นการโปรยเงินนะครับ โปรยเหรียญออกมาอย่างนี้เนาะ ซึ่งเงินเราไม่ลดเนาะ มันเป็นแค่ค่า Emote ต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่มาจาก Emote Pack ทั้งหมดนะครับผม เริ่มจากคาราเมลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดังเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ทับ e monkey นะครับ ทับ e shuffle นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ frost นะครับ แล้วก็ line ทับ e face นะครับ face แล้วก็ทับ e Billy นะครับ ทับ e gambler นะครับ ทับ e dislist นะครับ ทับ e smart ทับ e reanimated นะครับ ต่อไปก็จิก snow นะครับ แล้วก็ทับ e grind นะครับ push up นะครับ push up ดันพื้นเนาะ mystery นะครับอ้าวแป๊บนึงนะมันนี่นะครับ mystery จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รองสุดท้ายนะครับทับ e v Love Fish นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับท่าแฟนนะครับ หรือว่าพับในนะครับผม เป็นพับญี่ปุ่นเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อ่า Emote ทั้งหมดที่มีอยู่ในเกม Fisch ในปัจจุบันนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการใช้ Emote นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะครับผม บ๊ายบายจ้า